สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแม่หวานจะพาไปห้องสมุดค่ะ เป็น State Library วันนี้นะคะจะมาเรียนหนังสือกับอายากาศค่ะ สาเหตุก็คือห้องสมุดมันกว้างโล่งแล้วก็สบาย รวมทั้งเขาเปิดหน้ากากแล้วนะคะ ให้ทุกคนฟรี เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปดูกันว่าห้องสมุดเขาสวยงามแค่ไหนค่ะ มาถึงแล้วนะคะ จะเห็นได้ว่าทางด้านซ้ายของแม่หวานตรงนี้นะคะ คือ State Library เป็นห้องสมุดนะคะของรัฐนี้นะคะ และทางฝั่งขวาของแม่หวานคือ museum นะคะ เป็น museum ที่เสนองาน แล้วก็ ปัจจุบันเป็นงานของ Aborigine นะคะ ซึ่งน่าชมมากเลยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูว่าลายเส้นของ Aborigine เป็นยังไง ณ ปัจจุบันก็คือนี่คือห้องสมุดนะคะ อาจจะดูเก่านิดนึง แต่ข้างในก็โล่งกว้างและก็สบายมากค่ะ นี่คือ museum นะคะ ซึ่งก็กว้างแล้วก็จะมีไอน้ำขึ้นมานะคะ แล้วเด็กๆก็จะวิ่งเล่นกันอายากาศถามว่าแม่หวานจะไปวิ่งเล่นไหม ไม่นะคะ แม่หวานแก่เกินไปแล้วค่ะ แค่พามาชมว่าสถานที่นี้มันโล่งกว้างทั้งที่อยู่ในเมืองใจกลางเมืองนะคะ แต่ก็งดงาม ขอบคุณค่ะ แม่หวานกำลังเดินไปที่ห้องสมุดนะคะ วันนี้อายากะมานั่งอ่านหนังสือที่นี่ค่ะ ทางด้านนี้ก็เป็นตัวเมืองนะคะ วันนี้อากาศ สดชื่นมาก ห้องสมุดค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในนะคะ เข้าไปแล้วอาจจะถ่ายไม่ได้ เดี๋ยวอาจจะต้องหยุดค่ะ แม่หวานเบื่อนั่งคอยอายกะอ่านหนังสือนะคะ ก็เลยออกมาเดินชมในเมือง พยายามถ่ายภาพสวยๆให้กับท่านผู้ชมได้รับชมนะคะ ก็มีมิวเซียมนะคะ มีภาพวาด มีศิลปะอะไรมากมายของที่นี่ค่ะ แม่หวานเดินเพลินเข้ามาสู่ในเมือง Northbridge นะคะ ซึ่งเป็นเมืองที่มาซื้ออาหารมาทานอาหาร เป็นที่ที่ เรียกว่า วุ่นวายที่สุดของ Perth นะคะ เป็นที่ที่เวลาเราเหงาเราก็จะมา ขอบคุณมากนะคะสำหรับการรับชมในวิดีโอครั้งนี้ สวัสดีค่ะ